กระเป๋าอีก
เอาใส่เบ็ด เบ็ดมันหมดแล้ว
ใส่เกิบซุบเข้าไปแบบนี้ โอ้โห มีผู้ช่วยอีกครับ เขามีแต่ผู้ช่วยอบต.ผู้ช่วยกำนันผู้ช่วยอันนั้น อันนี้ผู้ช่วยแต่งชุด ไม่ยังบัดนี้ โอ้กันฮ้อนยัดลูกพี่ฮ้อน เออ ไอ้นั่นไปเลย โอ้
เอาถ่ายทำดีๆเด้อ
เอา บักซื้อพากูได้ไหม โอ้ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุทุกคนนะครับโอ้ยศาลาคนเศร้าศาลาพักใจ ศาลาหนุ่มโสด เจ้าของเพิ่นก็ เย็นนะครับแบบนี้นะ มาเห็นนะครับน้องลึงกำลัง ซุมนี้ว่าอย่าง สิพากันไปสักครับ เอาต่อเขาหรือต่อเจ้าของ
ต่อเขา
เฮ้ย ต่อเขา ว้าย นะครับมื้อนี้ก็บ่ได้ มีหยัง สิพากันมาเอาต่อกลางเว้น มันสิดีบ่ สุดสั่งมาจากพุนละครับสระแก้วพุนละ พากันมานะครับ มาเบิ่งวิธีการเอาต่อนะพี่น้อง ไปยังบ่เคยเห็นก็ได้ แบบสมัยใหม่เอากลางเว้นเลยครับตะกี้นี่เอากลางคืน จูดเอาแม่มันก็ตายหลายเนาะ อันนี้เด้ เป็นผู้ให้กำลังใจ โอ้ยโอ้ย นี่ก็คือห้างเฟืองนะครับนะ เห็ดห้างไว้เก็บ เฟืองไว้ให้งัว ต้องยกพื้นขึ้นสูงๆ ตอนนี้ก็ นี่ครับเป้าหมายของเฮา ห้าง
นี่ไต่ขั้นนะไป
นี่ครับนี่เป้าหมายของเฮา <laughs> โอ้ยลอย ซื้อสุดมาเบิด 2,500 มาเอาต่อแค่นี้ ผ่านซิวของเฮากับไปแล้วครับค่ายสิเป็นลมแล้ว อยู่ไส
ต้นดู
ต้นดูน้อยนี่โอ้นั่นบ่ เอากลับเชิญแล้วครับ อันที่ให้ผมไปนะเมาะ พูดแล้วครับ
บ่ได้สำเก่าบ่เอามา สำเก่าเลยอะ ที่มีปฏิกิริยาอะไรอยู่ข้างใน
โอ้โหครับ เข้าไปทางนี้ก็ได้แล้วว่าเนาะ
หลอกไปนี่หลอกนี่หลอกทิมกันหน้าไปไต่กันหน้ากัน
ไป
ผมบอกไปผมอยู่นี่แล้วผมไปกับมันนี่อันนั้น
เจ้าเป็นยังจังบ่ไป สมณะสมณะ ไปเขาก็ปลูกไปแล้วครับผม หลักธงไป มันไม่มาหลักต่อเขาบอก คือหลักธงหลักโดนมัน สิได้ไปนะเพื่อนแล้วเนาะเอาไปกับไป เพื่อความสมจริงนะครับเราต้องเดินทางไป ลุย โอ้โห โอ้ครับครับ หอยหอย เอาไว้เอาไว้เอาไว้ พันแคะพันแคะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ โอ้ย้อนแสง พานใหญ่เพิ่นผู้ไหนมาจาก
คนแต่งตัวคนแต่งตัว
สระแก้วผู้ใด
คนแต่งตัว
อยู่ โอ้บรรยากาศนะพี่น้องนะ ก็คือเก้าแล้วครับพานดอสนะครับบ่แม่นไผนะครับเมียเจ้าคือให้แท้
คนผู้ให้
คนผู้ให้บ่ เห็นยังให้อภัยแม่นบ่
ให้ของเอง
โอ้ นี่ครับเพิ่นกำลังเตรียมตัวต้องเบิ่งเพิ่นนะครับ ทางนั้นก็กองแต๊กครับ
รายการนี้ครับ
เสียอย่างเดียวนะ มาว่ามานี่ก็ต้องได้แบ่งเพิ่นนะครับบ่แม่นว่ามันมาซื่อๆเลย เห็นมายืนถือถุงมือถุงยางนี่ ต้องได้แบ่งคนละครึ่งอีก
เอาที่เอาสื่อเทเข้าไปที่มันนี่เราไปที่เลยเอิญมา
โอ้โหทางพุ่นก็รูมากผม
สื่อเทเข้าไปที่มัน
โอ้
พี่ต้องไปถ่ายตะวันนะเด้อตะวันกันเรานะ
โอเค
ตามห้างรวด
ตอนนี้ นี่คนสิเฮ็ดแบบนี้ก็ผ้าไม้เป็น ซี่ซีกเป็นบ่ เออเฮ็ดเป็นเนาะ
จอนส่งไป
หลังจากที่ผ่าไม้เป็นสี่ส่วนแล้วก็ แบบนี้ครับ แล้วเพิ่นก็จะเอาผ้ายางมาใส่
พวกแต่มันผู้สาว
โอ้ยก่อนนี่
โอ้ย ไปอยู่โน่น
นี่มันสุดเฉพาะมันเลยบ่นี่บ่
ทีมงานต่อซิง
ต่อซิง
พึ่งซิงต่อซิง
ปัง โอ้
ซื้อมางานนี้โดยเฉพาะ
ครับ นี่ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับนะ ต้องมีสุดนี้ ผู้มีคนลูกน้อง โอ้ ถึงหน้าที่เพิ่นแล้วครับ เพิ่นบ่ได้มาซื่อๆได้ครับนี่ฮะ สิวซิดนี่ ฮะ แม็ก เออ มีกระเป๋าอีก
เอาใส่เบ็ด เบ็ดมันหมดแล้ว
ใส่เกิบซุบเข้าไปแบบนี้ นี่นะครับ ผู้กล้าของเรา พรานจ๊อบหรือไอ้พรานดอสนะครับ ผู้ไม่เคยกลัวใครนอกจากเมีย เพราะว่าปีนี้โดนแล้วสองตับส่งโรงพยาบาล
โอ้ย
ปีนี้สองครั้งนะครับ ส่งโรงพยาบาล ครั้งแรกบ้องหู ครั้งต่อมาขุมตา เส้นประสาทตาเกือบแตกบ่นาย
มัวอยู่
โคตรแล้วเนาะ เจ๊น้องก็ได้เนาะ โอ้ ยืนนำกันดีๆ มาเฮ็ดกันตอนเฒ่า
จอดละ โอ้ ถุงมือผ้าผมเอามา ให้อยู่ตรงมันสูงอยู่
เบิ่งเครื่องนะครับ นี่คือชุดนะครับ ชุดปลอดภัยนะครับนะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
คิดว่านะ คิดว่าปลอด
ฮะ ไอ้นี่มึงทำไมพูดอย่างนี้นะครับ ถุงมือนี่ก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นมาได้ครับ ฮะ มันไม่เตะ มันตบเลย บ้องหูทันทีเลย เป้า ใส่หมวกก็ได้ ต้องเอากลับหลังมานี่มาหมวกบ่ คือบ่ใส่นี่มันเป็นไง หมวกอะนะ
มันเลื่อน
เออ เฮ้ย เฮ้ย มันคือพวกนั้นนะ ในหนังนะ มนุษย์ต่างดาวนะ น่า เห็นบ่ เสื้อเลยบ่ เสื้อลูกพี่เลยบ่ โอ้โห มีผู้ช่วยอีกครับ เขามีแต่ผู้ช่วย อบต. ผู้ช่วยกำนัน ผู้ช่วยอันนั้น อันนี้ผู้ช่วยแต่งชุด แม่นหยังบัดนี้ โอ้ กันฮ้อน ยันลูกพี่ฮ้อน เออ โอ้ บักนั่นหนีเลยเนาะ ไอ้นั่นไปเลย โอ้
เอาถ่ายทำดีๆ เด้อ
เอา ฮะ นะครับ เดี๋ยว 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 เฮ้ย เอากูแล้ว เอาแล้ว บัก ซื้อพากูได้ไหม โอ้ย พอเกือบบ่ทันครับ สองตัวพุ้นละ สามตัวพุ้นละ จักแม่วะ สองแม่
เอาจังแม่
สอง
โอ้ย อย่าไปใกล้
หนึ่ง สอง ตอนนี้กำลังเอาไม้แม่นเอานะ คว้าเอาเลยแม่นบ่ ตุ๊บ ครับ ตกแล้วครับ ไปนี่แม่ เจ้าจะเป็นลูกน้องฮะ
โอ้โห สู้บ่ได้แล้ว
ไปนี่แม่
สู้บ่ได้ เห็นมันเอาลูกพี่เมื่อกี้ โอ้โห สู้บ่ได้
โอ้ โอ้ ดีแต่ผมยังดกอยู่เนาะ นี่ครับ พรานดอสจะเข้าไปเก็บนะครับ มาแล้วครับ พรานดอสมาแล้ว เบิ่งมันสิมากบ่ ตอนนี้มนุษย์ต่างดาวของเรามาส่ง โอ้ย มีหน้าที่ หน้าที่ ไหนมาดูสิ คุ้มค่าไหม โอ้ ก็ได้อยู่ เดี๋ยว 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 นี่ครับ จบภารกิจแล้วครับ เจ็บปวดไปกันตามๆ กัน ดีที่มีผมนะครับ โอ้ย เบิ่งจะบอก สอง หนึ่ง สอง สาม
นี่ต่างหากพี่
จ้า
สาม
มันเป็น 10 ผมมันแล่นนำอะ
ดีมีผม
บอกอยู่เลย เล่
เล่นแล้ว เล่นเอา เร็วแต่พี่มันนั่นน่ะ
บอกอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ทั่วเลยเนี่ย
ตายก็อยู่เล่น เล่น เล่น นี่ เล่น บึ้ง
ตอนนี้จบภารกิจนะครับ พรานดอส ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ อาลาดเลยครับ โอ้ บ่ท่าบ่ยังไม่ติดต่อแล้วครับ ไปแล้วครับ